สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กิฟนะคะจะมารีวิวนะคะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างรถไฟฟ้าสามล้อไม่มีหลังคาตัว หกร้อย วัตต์กับตัว หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ว่าเขาดีไซน์ต่างกันยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะคะ ตัวปี สองพัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ ส่วนอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว หกร้อย วัตต์กันก่อนนะคะ หกร้อย วัตต์หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ เป็นแบบว่าหน้าตาแบบว่ามินิมอลมินิมอลเนาะ ไฟหน้าจะไม่มีไฟ Daylight Daytime นะคะ จะเป็นไฟปกติเลย มีเปิดปิดไฟค่ะ เปิดปิดไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ตะกร้าหน้าจะเป็นตะกร้าพลาสติกธรรมดานะคะ แล้วก็มีความสูงค่ะ ส่วนยางนะก็ได้ยาง สิบสี่ นิ้วเหมือนเดิม เป็นโช้คอัพไฮดรอลิกด้านหน้า โช้คสปริงด้านหลังนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะ ตัว หกร้อย วัตต์จะไม่ใช่ แอล อี ดี ค่ะ จะเป็นไฟแสดงสถานะปกติเลย มีแสดงสถานะแบตเตอรี่นะคะ สถานะการทำงานเนาะ แล้วก็ที่นั่งนั่งสามปรับเบาะได้เหมือนเดิมนะคะ รับน้ำหนักได้ สองร้อย กิโล ตัว หกร้อย วัตต์นะคะ มีให้เลือกแบตเตอรี่ทั้งหมด สาม รุ่นก็คือ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสาม แอมป์ และ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยว่าอยากได้แบบไหนนะคะ มีตะกร้าแอบซ่อนด้านหลังเหมือนเคยนะคะ ไฟหลังก็ใช้งานได้ค่ะ มีไฟท้ายนะคะ มีไฟเบรกนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเนาะ เดี๋ยวเปิดไฟเบรก เอ่อ เดี๋ยวเบรกให้ดูหน่อย เดี๋ยวพี่กิ๊ฟเบรกให้ดู เดี๋ยวกำเบรกนะคะ กำเบรกได้เลย กำเบรกก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยว เออตัวนี้จะมีไฟทั้งหมด สาม อย่างเลยนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะคะ แล้วก็ไฟท้ายให้แบบนี้เลย อ่า แล้วก็สำหรับตัว หนึ่งพัน วัตต์นะคะ มาเลยเขาแตกต่างกันไง พันวัตต์นะคะ หน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกันเนาะ หน้าตาเขาจะมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ จะมีหน้ากากด้านหน้าตรงนี้มาให้ มีหน้ากากด้านหน้าตรงนี้ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แบบนวลนูนนะคะ จะมีไฟ Daylight Daytime ให้ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็จะมีไฟหน้า แอล อี ดี ให้ตอนกลางคืน อ่า มีไฟ Daylight Daytime ให้ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตอนกลางคืนแบบนี้เลย นี่ ตะกร้าหน้านะคะ จะเป็นเหล็กนะ ตะกร้าหน้าจะเป็นเหล็กแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีรูปหัวใจด้านหน้าแบบนี้ด้วยดีไซน์ตะกร้าหน้ามีความสวย มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกนั้นนะส่วนอื่นๆก็อาจจะเหมือนกันนะคะ เป็นยาง ยางไม่มียางใน สิบสี่ นิ้ว เป็นโช้คแบบไฮดรอลิกด้านหน้าและโช้คสปริงด้านหลังนะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะที่แปลกใหม่ไป คันนี้ลูกค้าจะได้หน้าจอเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวกิมขออนุญาตเปิดก่อน อ่า ได้หน้าจอ แอล อี ดี แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีคำว่า Mini Good Luck นะ แต่ก็ยังไม่มีเขาเรียกอะไรอะความเร็วที่แสดงยังมีแค่ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่อยู่ แต่นี้อยู่ข้างนอกที่เป็นแบบว่าแสงไฟเนอะมันอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลยก็คือเกียร์ D เกียร์ R ปรับได้สาม speed นะคะ เปิดไฟตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนไปก็คือกุญแจ กุญแจเขามีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ กุญแจเขามีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ มันจะมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ มีกุญแจให้นะคะ มีกุญแจรีโมท แต่กุญแจรีโมทอะเหมือนกัน กุญแจรีโมทจะเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้ากุญแจเนี้ยจะไม่เหมือนกันตัวนี้จะมีความสวยกว่า มีความทันสมัยกว่า แล้วก็ปั๊มคำว่าสปอร์ตแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีทุกอย่างก็จะเหมือนกันเลย นั่งสามปรับเบาะได้นะคะ เวลาเราใช้งานปรับเบาะนี่ก็คือเบาะเด็ก ใช้งานก็ดึงขึ้นมาเลย เวลาไม่ใช้นะคะ ก็กดตรงนี้ลงได้เลย ลงเลยแบบนี้นะคะ กดตรงนี้ลงได้เลยนะ และเบาะเบาะคนนั่งนะคะ ถ้าจะปรับเป็นคนเดียวลูกค้าแค่ยกขึ้นแล้วหมุนนะ ด้านในเราจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปให้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวพันวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ แบตเตอรี่สามารถเอาออกมาชาร์จข้างนอกได้นะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะคะ เวลาจะปรับเบาะจากด้านหลังมานะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้มือกดก็ได้ หรือจะใช้เท้าก็ได้แล้วแต่ลูกค้า อันนี้ที่ขออนุญาตใช้เท้า นี่ ด้านหลังเราก็จะเจอตะกร้าแบบนี้นะคะ เราจะมีอุปกรณ์ไปให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประแจหกเหลี่ยมที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็ กระจกมองหลังนะ เราจะมีแถมไปให้หมดเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่แตกต่างกัน ถ้าลูกค้าชอบ ตัวไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย ตัวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะมีให้กดสำหรับตัว แปดร้อย วัตต์ แล้วก็ หนึ่งพัน วัตต์ แปดร้อย วัตต์จะมีแค่สีแดงค่ะ ส่วน หนึ่งพัน วัตต์จะมี สาม สี ก็คือสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนะคะ ส่วนสีรุ่นดีไซน์นี้จะเป็นตัว หกร้อย วัตต์ แล้วก็มีสีให้เลือกแค่สีเดียวคือสีแดงนั่นเอง โอเค ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว หกร้อย วัตต์ ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนตัว หนึ่งพัน วัตต์นะคะ จะราคาที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวกิ๊บแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ ถูกและดีต้องที่ TAIWALL เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ